สวัสดี สวัสดี
ฮัลโหล
ฮัลโหล
วันนี้เรามีอาวุธด้วย เย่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 
เรื่องวันนี้เราทำอะไรอ่ะ
เราจะไปตีซอมบี้กัน
หนู หนูเตรียมอาหารมาด้วยหนูเตรียมพิมพ์มาด้วยนะ
โอ้โห เราก็ไม่อดกันแล้ว เย่ ไปลุยกันเลย
เย้
ไป
นะ
จะไปไหนกันดี
อ๋อ
ฮะ
เย้เลยมาสิ
อ๋อต้องเดินออกนี่เหรอ โอเค ไปนะ
ว้าว
เราวันนี้เรามีของเต็มไปหมด เรามีดาบทองด้วยเพราะว่าเราจะเอาไว้สู้กับซอมบี้
ใช่แล้ว
<coughs> เผื่อถ้าเกิดว่ามันแอบมาซุ่มโจมตี
โอ้เราเห็นวัวเห็นวัว เห็นแกะด้วย
ไหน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 
ตามมา
โอ้แกแกแก
ว้าว พ่อเอาไปไหม
ไม่เอาอ่ะ คืออะไรอ่ะ
มันไม้
ปลูกได้เลยไหม
เดี๋ยวต้องใช้ดีดา
ต้องใช้ ปลูกตรงนี้ แล้วรดน้ำต้นไม้ยังไงอ่ะ
พ่อไหน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มีปุ๋ยไหม
เอ๊ะ เอามาใส่ อุ้ยหลอกบ๊อบบี้
อ๋อดอกป๊อปปี้เหรอ เราจะเดินไปไหนดีอ่ะ บุ้ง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 ไปตีแซลมอน
ไหนอะพ่อ
เพราะไม่มีแซลมอนพ่อเลยต้องมาล่าแซลมอนเองอ่ะ
หนู
อ่า
พ่ออยู่ไหนอะ
นี่ไงดำน้ำอยู่กำลัง
หนูว่า ตอนนี้หายใจ
เย้ได้แซลมอนแล้ว โอ้ย อะไรซอมบี้ช้าซอมบี้เด็ก โอ้ยพ่อจะจมน้ำด้วยหนีขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้ยว่ายหนีว่ายหนีว่ายหนี ซอมบี้เด็กมันมามาหาพ่ออะช้า นี่นะ เย้ โอ้ย พ่อได้แซลมอนมาแล้ว ชานี่มันจะมืดอีกแล้วปะ ใกล้ถึงเวลาซอมบี้มายังซอมบี้มันอยู่ในน้ำมันมันไม่ตายอ่ะมันไม่โดนแดดใช่ไหม อุ้ย ช้าอย่าแกล้งพ่อพ่อไม่มีนี่แล้วพ่อกินโพชั่นได้ไหมเนี่ย โอ้ยแล้วเติม แล้วจะเอานี่ไปเติมน้ำยังไงเนี่ย เอาได้น้ำได้น้ำเปล่ามา กินน้ำเปล่าได้ไหมเนี่ย มันไม่เพิ่มเลือดอ่ะ
มันก็เป็นน้ำเปล่าๆอ่ะ
เอา พ่ออยาก แล้วมันไปเอาเลือดได้ไหมอ่ะเพิ่มเพิ่มหัวใจอ่ะ เอาใส่กับสีแดงนี้ได้ไหมไม่ได้เหรอ ต้องไปใส่กับน้ำลาวาเหรอ
ไม่รู้อะ
ช้าระวังนะมันมืดแล้วนะ ซอมบี้เตรียมมาแล้วทำยังไงเลือดถึงจะเพิ่มมา
หนูเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว
ดาบจะพังแล้วอ่ะชา ตรงนี้น่าหยิบมาหลาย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 ๆอันน่ะ
เป็น
ครับไปเดินเล่นกันนี่นี่เจอตัวอะไรแล้วตรงเนี้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆอ๋อไม่มีเหรอ
ไม่เห็น creeper ว้าวได้ของนี้มาด้วย
ได้อะไรอ่ะ
เอ็มมาเล่า
ว้าว เย้
หนูให้
thank you นี่เจอหมูเจอหมู
ว้าวว้าว หมูน้อย
โอ้ยโอ้ย skeleton โอ้ยโอ้ย skeleton skeleton โอ้ยช้าซอมบี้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 
เอ้ยไม่ทัน โอ้โหได้ดิน
แล้วพอกิน pork chop แล้วมันได้เลือดคืนไหมไม่ได้
หนู หนูไม่เอาดีกว่า หนูไม่เอาหนูไม่เอา
อ๋อต้องเก็บไอ้พวกนี้เขียวๆถึงจะได้เลือดเพิ่มเหรอ ดาบพ่อจะพังแล้วว่ะ
เราไม่ต้องใช้เสียดูค่ะ เรียบร้อยเอง
โอเค พ่อเดินตามนะ นี่เรากำลังขึ้นไปไหนอ่ะอุ้ย เจออะไรอ่ะเหรอ เจอตัวอะไรเหรอ
เดิน
ตาขึ้นมาข้างบนได้ไหมตามพ่อมาเนี่ย
ไม่ได้
นี่ไงตามมาดิ จ้าไม่ขึ้นมาเหรอ
ไปไหน
เนี่ยข้างบนน่ะ
ไม่เห็นชื่อพ่อ
เนี่ยขึ้นมาเลยนี่ไงเจอยัง
หนูเจอคีเปอร์อยู่เลย
นี่ลองอยากอยากไปดูบนสุดว่ามีอะไรเอ้ยข้างบนมีหมูหมูหมูเอ้าช้าอย่าทำพ่อพ่อเลือดน้อยอยู่ นี่หมูหมูหมู นี่ไงข้างๆเนี่ย ตรงนู้นน่ะ นี่ไงตามมา
หมูย่างหมูย่าง ไหนอะหมู
นี่มันแอบอยู่ข้างหลังเนี่ยช้า เนี่ยลงมาแล้วมันลงมาแล้วนี่ ช้าอย่าให้มันหนีนะนี่มันอยู่ขึ้นมาข้างบนแล้ว
วิ่งเจอหมา
พ่อตีหมูแล้วนะ อุ้ยพ่อได้ เคลคืออะไร พ่อตีหมาได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวจะก่อน เฮ้ยได้แอปเปิ้ล
เอาหมาเปิ้ล
มัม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  พ่อเราผิวยัง
ชาไปดูบ้านหลังนี้กัน
พ่อเราผิวยัง
หิวค่ะ
เดี๋ยวลงให้นะ
เพราะมีแซลมอนอยู่แล้ว
หนู
โอเค ได้ยัง โอเค ไป วันในบ้านนี้มีอะไรมั่ง ลังลังของไม่มีอะไรเลยอะ ในบ้านหลังนี้เราเคยมายัง เอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ว้าว
นอนดีกว่า ไปที่นอนทำสวยอ่ะ ทำถึงอ่ะ อุ้ยเอาทำไมมี skeleton นะ อุ้ยโดนยิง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 
ได้ของอะไรไหม
เย่ ได้ต้นไม้อีกแล้วอ่ะ ก็เบื่อต้นไม้แล้วอ่ะ เอ้ยท่านลูกธนูเราเก็บได้ไหมอ่ะ จะไปไหนต่อนี่บ้านสูงสุดได้ยังเนี่ย นี่จะไปลองดูบังหลังอื่นไหมมีหลังเนี่ย บ้านเพียบเลยนี่
ไอ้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  เราเจอหมูเจอหมู
เจอเหมือนกันเจอเหมือนกัน
หมูย่างหมูย่าง ว้าวได้ของนี้มาอีกแล้ว
ได้อะไรอ่ะ
เอ็มมาแล้ว
ไปมาเอาอีกแล้วอะเอามาทำอะไรอ่ะเอาไปคราฟได้ปะ
ไม่ได้อ่ะ
ไหนดูดิ เฮ้ยนี่ไง craft stick ได้ไหม ก็ได้ stick มาแล้ว เอา stick ไปทำอะไรได้อ่ะ
พ่อเอาไป
ตีมอนเหรอ ตีซอมบี้ได้ไหม
พ่อ ขอเอาไม้หน่อยนะ พ่อหนูให้เอ็มมาเล่าหนูให้เอ็มมาเล่า
โอเคอ่ะเขาให้ไม้ไปแล้วอ่ะ ให้ stick ไปละ ถ้าจะเอาอะไรอ่ะ
หนูมีเพชร ไม้แค่อันเดียวเองเหรอ
เอาอีกเหรอ อ่ะ
ขอสองอัน
พอยัง
หนูทำเป็นโต๊ะค่ะ เพราะว่าหนูมี ไดมอนด์
อ๋อพ่อก็มีอ๋อพ่อมี emerald ไหนทำไงโต๊ะคราฟอ่ะ
ต้องมาหาบล็อกอันนี้ก่อนอ่ะ
หาละต้องเอาตัดไม้ไหม เอาไม้ไปตัดไม้ให้ไหม
ตัดไม้ใช่ตัดไม้
ไม้เหรอ
ตัดไม้กัน พ่ออยู่ไหน
มันไม่มีต้นไม้อ่ะเอานี่ไงต้นไม้ อุ้ย เอาดินไปด้วยไหม นี่ต้นไม้ต้นนี้ก็มี นี่ไงจ้าเขาทำโต๊ะคราฟได้แล้ว
ลูกค้าไหน
ให้พ่อสร้างเลยไหมโต๊ะคราฟอะ
โอเค
สร้างไว้ตรงไหนเดีย ไปข้างบนนะกันข้างๆบ้านนะ นี่ตรงนี้ เฮ้ยสร้างไอ้นี่ได้แล้ว เนี่ย พวกขุดอะ
นี่ หนูมีสองนี่หนูมีสองอันเดี๋ยวมันทำอะไรไม่ได้เลย
นี่หนูต้องลองเปิดตรงนี้นี่กดตรงนี้ปุ๊บมันจะเลือกอันที่ทยาทำได้ขึ้นมา โอ้ยทำได้หลายอย่างเลยเนี่ย
เออทำ อันนี้ อยากเลย
อืม หนูมี emerald เยอะเอ้ยหนูมี diamond เยอะใช่ไหม
อันหนูอีก
โอเคอันนี้ก็กดนี้ได้เลยเนี่ย
เอ้ย ได้ไหม หรือว่าอะไร
แล้วจะเอา stick อีกไหม
อีกก็ หนูเอาสติ๊ก
เอ้ยพ่อสร้างครับดาบได้แล้วด้วย พ่อครับขวานดีกว่า ดาบกำลังจะหมด เอาขวานดีกว่า
แต่ดูใกล้ไปเปล่า
ช้าไปหมดเวลาแล้วไปนอน ช้ามา bye bye คลิปก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราได้ครับของกันไปเยอะแล้วเรามาดู ถ่ายคลิปหน้าบ้านกันมา จ้ะ อันนี้คือโต๊ะครับของเรา เราจะไปก่อนนะ bye bye แล้วเจอกัน bye